ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทันโลกกับผมชัยรัตน์ถมยานะครับเราพบกันทุกวันเสาร์และอาทิตย์ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศที่จะทำให้คุณทันโลกในวันนี้นะครับเราจะไปดูการบำบัดผู้ติดสุราในปากีสถานซึ่งถึงแม้จะเป็นสิ่งผิดกฎหมายแต่กลับมีชาวปากีสถานที่ติดสุราหลังจากนั้นเราจะไปดูธุรกิจบ้านพักคนชราที่มีแนวโน้มว่าจะทำกำไรได้ดีนะครับจากสภาพสังคมที่เปลี่ยนไปของจีนที่กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วก็ไปปิดท้ายด้วยเรื่องปิ้งย่างในสหรัฐนะครับที่ตอนนี้รสชาติอาหารปิ้งย่างในแถบเอเชียกำลังได้รับความนิยมมาแทนบาร์บีคิวในแบบดั้งเดิมครับแต่ก่อนอื่นเราจะไปที่การเยือนพม่าอย่างเป็นทางการของนางฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนะครับซึ่งถือเป็นการเยือนครั้งแรกของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐในรอบ ห้าสิบหก ปีสัญญาณที่ฮิลลารีได้ส่งออกมาหลังการเยือนเป็นสิ่งสำคัญนะครับหลายฝ่ายคาดหวังที่จะเห็นท่าทีที่ชัดเจนและไม่คลุมเครือของสหรัฐในการแก้ปัญหาในพม่าครับ พัฒนาการในพม่าเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับผมยังจำได้ว่าสมาชิกอาเซียนยังคงมีความลังเลที่จะให้พม่าทำหน้าที่ประธานในการประชุมระดับรัฐมนตรีเมื่อเดือนกรกฎาคมแต่ว่ามาในการประชุมที่บาหลีเมื่อเดือนที่แล้วถึงแม้ตอนแรกดูเหมือนจะยังไม่มีความชัดเจนนะครับแต่จู่ๆก็ตัดสินใจรับพม่ามาเป็นประธานนี่ถือเป็นเดิมพันสำคัญของอาเซียนแน่นอนว่าทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้รับความเห็นชอบจากทุกฝ่ายรวมถึงองซานซูจีแต่คำถามที่สำคัญก็คือจะมีการล้มกระดานเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในอดีตหรือไม่ครับ
I, I thought that today we're not at the point yet that we can consider uh, lifting sanctions that we have in place um, because of our ongoing concerns uh, about um, policies that uh, have to be uh, reversed. Um, but any steps that uh, the government takes um, will be carefully considered and uh, will be, as I said, uh, matched uh, because we want to see political and economic uh, reform take hold. And I told the leadership that uh, we will certainly consider the easing and elimination of sanctions as we go forward in this process together.
ถึงแม้หลังการหารือกับผู้นำพม่าสหรัฐจะยังไม่ยกเลิกการคว่ำบาตรแต่คำกล่าวของฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐก็มีนัยยะว่าถ้าพม่าเดินหน้าปฏิรูปสหรัฐก็อาจตบรางวัลด้วยการผ่อนปรนการคว่ำบาตร ก่อนหน้าการเยือนพม่าฮิลลารีระบุว่าจะผลักดันให้มีการปล่อยตัวนักโทษการเมืองรวมถึงการเจรจากับกลุ่มชาติพันธุ์ แต่ในการแถลงข่าวหรือพูดคุยกับสื่อมวลชนไม่ได้มีการเน้นประเด็นเหล่านี้เลย
ว่าอาเซียนเนี่ยครับเขาก็ไม่มองเรื่องอันนี้แล้วก็ไม่เอาประเด็นอันนี้เข้ามาในนโยบายโครงสร้างของเขานะครับอันนี้ไม่ถูกต้องเราต้องบอกว่าอันนี้มันสำคัญมากๆเพราะว่าพม่าเนี่ยมันมีกลุ่มชาติพันธุ์เยอะมากมายแล้วก็ถ้าเราไม่พูดถึง ไอ้ข้อนี้ในนโยบายของเรา
ครับ
อันนี้มันจะไม่สำเร็จแน่นอนฮะ
ก่อนการที่จะมาเยือนพม่าของฮิลลารีประกาศไปที่เกาหลีใต้นะครับบอกว่าจะมาพูดถึงเรื่องกลุ่มชาติพันธุ์แต่ปรากฏว่าพอแถลงข่าวไม่มีการพูดถึงเลยหลายๆคนบอกว่าอาจจะมีข่าวดีก็ได้อย่างการมาเยือนของฮิลลารีอาจจะมีการประกาศหยุดยิงของบรรดากลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ครับ ครับ ครับก็ส่วนนี้นะครับก็เป็นประเด็นที่สำคัญ คู่กับประเด็นอื่นๆซึ่งเราก็คาดกันว่าหนึ่งก็คือว่าเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่มีการพูดถึงแล้วเราหวังว่า ก็ยังพอลุ้นนะครับว่าก่อนหน้านี้ไม่พูดพอมาเยือนจริงๆเนี่ยอาจจะมีการพูดกันบ้างเพราะว่ามีตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์ร่วมกับองซานซูจีไปเจอกับฮิลลารีคลินตันปรากฏว่า พบกันแล้วแล้วประเด็นหายไปไหนไม่มีการพูดถึงเลยทิศทางในอนาคตเนี่ยบทบาทของกลุ่มชาติพันธุ์ที่เข้ามานั่งอยู่ในสภานั่นก็กลุ่มหนึ่งใช่ไหมครับกลุ่มชาติพันธุ์ที่ทำข้อตกลงหยุดยิงกันไปแล้วส่วนหนึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ที่ยังสู้รบกันอยู่ก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็หลุดประเด็นนี้หายไปเลยเรื่องของนักโทษการเมืองที่ก็สำคัญเช่นกันก็เราหวังว่าฮิลลารีคลินตันมาเยือนปุ๊บเนี่ยพม่าอาจจะตอบแทนด้วยการประกาศจะปล่อยนักโทษการเมืองที่เหลือแล้วรับประกันว่าจะไม่จับอีกก็ไม่มีกลายเป็นว่า
ครับ
กลับบ้านแบบอาจจะไม่ไม่เชิงมือเปล่าแต่ได้ไปนิดเดียว
การเยือนพม่าครั้งนี้ฮิลลารีได้พบกับนางองซานซูจีถึงสองครั้งทั้งในการรับประทานอาหารค่ำและการหารืออย่างเป็นทางการในวันรุ่งขึ้น นักวิเคราะห์มองว่าหากสหรัฐจะยกระดับความสัมพันธ์กับพม่าจริงก็ต้องได้รับการยอมรับจากนางซูจีก่อนเนื่องจากเธอเป็นผู้ทรงอิทธิพลที่บรรดาล็อบบี้ยิสต์และกลุ่มการเมืองในสหรัฐให้ความนับถือ ซึ่งหากนางซูจีเห็นด้วยกับการฟื้นความสัมพันธ์กับรัฐบาลพม่าก็จะส่งผลดีและยังเสริมคะแนนของผู้นำสหรัฐที่เคยประกาศนโยบายจะเข้าไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับชาติที่มีแนวคิดไม่ตรงกัน มีคนพูดว่าการเยือนของฮิลลารีคงจะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่ได้รับไฟเขียวจากซูจี ก่อนหน้านี้ระหว่างการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่บาหลีดร.สุรินทร์พิศสุวรรณเลขาธิการอาเซียนได้ให้สัมภาษณ์กับรายการทันโลกว่าแนวทางการแก้ปัญหาของพม่ามีการพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลา
ปรองดองนี้ประธานประธานาธิบดีอินโดนีเซียพูดชัดเจนในที่ประชุมอาเซียน ว่า ติดต่อกับ ท่าน นายพลตันช่วย ซึ่งมีอำนาจ
โดยตรง
โดยตรงและติดต่อกับองซานซูจีอยู่แล้วก็สื่อกันอยู่ตลอดเวลาและหวังว่าองซานซูจีจะเป็น กลไกหนึ่งที่นำไปสู่ความปรองดองภายในและจะมีบทบาทที่จะสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นภายในพูดต่อหน้าที่ประชุมผู้นำอาเซียนทั้งหมดเพราะฉะนั้นมันมีมันมีเอ่อเอ่อเรียกว่า สัญญาประชาคมในประชาคมอาเซียน ว่าต้องการให้เดินหน้าต่อไป
ปฏิเสธไม่ได้ว่าองซานซูจีมีคุณูปการอย่างใหญ่หลวงต่อการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในพม่า แต่ปัญหาในพม่ามีตัวแปรที่ซับซ้อนไม่ได้มีแค่รัฐบาลที่หนุนหลังโดยทหารกับพรรค เอ็น แอล ดี และตัวนางซูจีเท่านั้น แต่ความปรองดองจะเกิดขึ้นได้จริงต้องรวมไปถึงกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ถึงแม้ครั้งนี้ฮิลลารีจะได้พบกับตัวแทนของกลุ่มชาติพันธุ์ แต่การกำหนดนโยบายที่ยึดโยงกับตัวนางซูจีอย่างเดียวกำลังสร้างความกังวลให้กับผู้ที่เคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยและผู้ที่ติดตามสถานการณ์ในพม่ามาเป็นเวลานาน
ครับก็คือถ้าเกิดสรุปจริงๆเนี่ยเกณฑ์ในการตัดสินใจของอาเซียนก็ดีของสหรัฐก็ดีนะครับและในอีกถัดมาผมเชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยของประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรปก็ดีเนี่ย
ครับ
เกณฑ์ในการตัดสินใจทั้งหมดเนี่ยรวมศูนย์อยู่ที่องซานซูจีการประเมินขององซานซูจีต่อทิศทางการเมืองในอนาคตของพม่าซึ่งตอนนี้เนี่ยดูแล้วว่าองซานซูจีประเมินว่าสามารถมีความสัมพันธ์ในเชิงบวก กับรัฐบาลอย่างน้อยกับตัวเต็งเส่งกับตันช่วยเนี่ยเรายังไม่ชัดเจนว่าความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรแต่อย่างน้อยกับเต็งเส่งเนี่ยองซานซูจีเหมือนจะ เดิมพันว่าคนนี้แหละจะเป็นคนที่สามารถคบค้ากันได้แล้วถ้าสร้างความเชื่อมั่นต่อกันในระดับนี้ไปเรื่อยๆนะครับอีกหน่อยก็จะสามารถยกพัฒนาการขึ้นมาในการเปิดพื้นที่ ของการขับเคลื่อนในทางการเมืองของฝ่ายองซานซูจีคือพรรค เอ็น แอล ดี ได้แต่คำถามก็คือว่าการเจรจากันเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการเจรจาว่าด้วยการเปิดพื้นที่ทางการเมืองของพรรคการเมืองก็คือพรรค เอ็น แอล ดี
ครับ
แต่ไม่ได้รวมไปถึงการเจรจาในการปฏิรูปโครงสร้างการเมืองของประเทศในกรอบใหญ่ในเชิงมหภาคยังไม่มีการตั้งคำถามว่าในระยะยาวนะครับความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพ กับรัฐสภาและรัฐบาลจะเป็นอย่างไร
แล้วก็นานาชาตินะฮะไม่ว่าเป็นตะวันตก ประเทศตะวันตกหรือว่าอาเซียนเนี่ยครับเขาก็ไม่มองเรื่องอันนี้แล้วก็ไม่เอาประเด็นอันนี้เข้ามาในนโยบายโครงสร้างของเขานะครับอันนี้ไม่ถูกต้องเราต้องบอกว่าอันนี้มันสำคัญมากๆเพราะว่าพม่าเนี่ยมันมีกลุ่มชาติพันธุ์เยอะมากมายแล้วก็ถ้าเราไม่พูดถึง ไอ้ข้อนี้ในนโยบายของเราอันนี้มันจะไม่สำเร็จแน่นอนครับ
ครับ ก่อน ในช่วงที่ชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐปฏิเสธที่จะติดต่อกับพม่า จีนได้ขยายอิทธิพลเข้ามาและได้ให้ความช่วยเหลือกับพม่าในหลายๆด้าน การกลับมามีปฏิสัมพันธ์กับพม่าอีกครั้งของสหรัฐจึงถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดว่าจะเป็นการคานอำนาจของจีน รัฐบาลพม่าอาจไม่ต้องทำอะไรมากเพราะมหาอำนาจสองประเทศอาจแย่งกันเสนอผลประโยชน์ให้กับพม่า
นะครับเพราะสาระสำคัญก็คือว่าการคงอยู่ของสหรัฐเนี่ยจะชัดเจนมากขึ้น แต่สำหรับประเทศอย่างพม่าซึ่งเขามีมิตร แนบแน่นอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นจีนก็ดีนะครับอินเดียก็ดีรัสเซียก็ดีเนี่ยการที่สหรัฐเข้ามาจีบเขาอีกประเทศหนึ่งเนี่ยทำให้ เมนูที่พม่าจะเลือกทานในแต่ละวันเนี่ยพม่าเลือกหยิบได้ตามอำเภอใจเลยว่าถ้าสหรัฐอเมริกาอยากจีบจีนก็ต้องอยากจีบพม่ามากขึ้นกว่าเดิมไม่ยอมให้หลุดเข้าไปอยู่ในมือสหรัฐเพราะฉะนั้นก็จะยื่นข้อเสนอที่ดีมากขึ้น แล้วพม่าก็สามารถไปทำทับลักษณะเดียวกับรัสเซียและอินเดียได้ เพราะฉะนั้นสำหรับพม่าเนี่ยการขยับครั้งนี้เนี่ย มีแต่ได้กับได้ เพราะเมื่อกี้เราคุยเรื่องประเด็นเรื่องการปฏิรูปเนี่ยมันไม่มีสัญญาณการปฏิรูปที่ยั่งยืนและชัดเจน เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนั่งอยู่แล้วก็มีคนมาเสนออาหารให้ทานเนี่ยก็สบายๆ
ในอดีตที่ผ่านมารัฐบาลพม่าเคยล้มกระดานทุกอย่างมาแล้วเมื่อเริ่มมองเห็นว่าตนกำลังเสียผลประโยชน์จนมีการตั้งคำถามว่าครั้งนี้จะเป็นอีกครั้งของการจัดฉากหรือไม่ แต่ดูเหมือนนางองซานซูจีจะมีความมั่นใจว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แตกต่างจากครั้งที่ผ่านๆมา
Many people are asking whether what is happening in Burma is for real, as they say, or whether this is just another piece of window dressing. I believe that there are elements within the government who are genuine in their desire to bring about democratic reforms that will put our country on the path to prosperity and security.
ทุกย่างก้าวของการพัฒนาทางการเมืองในพม่านับแต่นี้จึงถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะเพื่อนสมาชิกอาเซียนที่เดิมพันครั้งใหญ่ในการให้พม่าดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนในอีกสามปีข้างหน้า และดูเหมือนว่าบททดสอบแรกจะอยู่ที่การปล่อยตัวนักโทษการเมืองที่เหลือซึ่งก่อนหน้านี้มีทีท่าว่าจะมีการปล่อยตัวก่อนการประชุมอาเซียนที่บาหลีแต่ก็ต้องเลื่อนออกไป และบททดสอบต่อมาก็คือการเลือกตั้งซ่อมที่ยังไม่ได้กำหนดว่าจะมีขึ้นเมื่อไหร่แต่จะมีนางองซานซูจีและสมาชิกพรรค เอ็น แอล ดี ลงสมัครอย่างแน่นอนโดยมีเดิมพันเป็นที่นั่งในสภาประมาณ สี่สิบแปด ที่นั่งซึ่งยังถือว่าน้อยและแทบไม่มีความหมายต่อการกำหนดนโยบาย และถ้าการเลือกตั้งซ่อมผ่านพ้นไปด้วยดีบททดสอบครั้งสำคัญจะอยู่ที่การเลือกตั้งทั่วไปที่จะมีขึ้นในอีก สี่ ปีข้างหน้าที่จะพิสูจน์ได้ว่าการปฏิรูปประชาธิปไตยในพม่าครั้งนี้เป็นของจริง พักสักครู่นะครับช่วงหน้าไปดูปัญหาของผู้ที่ติดสุราในปากีสถานซึ่งถึงแม้จะเป็นสิ่งผิดกฎหมายแต่ก็ไม่ยากที่คนในระดับชนชั้นนำจะหามาดื่มหลังจากนั้นเราจะไปดูสิ่งที่สะท้อนให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของสังคมจีนที่เป็นผลจากการพัฒนาเศรษฐกิจนั่นก็คือธุรกิจบ้านพักคนชราที่เพิ่มมากขึ้นในขณะนี้ครับ